ระเบียบวาระที่หนึ่งนะครับเรื่องที่ประธานจะแจ้งให้ที่ประชุมทราบนะครับ เป็นเรื่องรับทราบพระบรมราชโองการประกาศแต่งตั้งประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ขอเรียนเชิญท่านสมาชิกโปรดยืนขึ้นเพื่อรับฟังพระบรมราชโองการครับ เรียนเชิญท่านเลขาธิการวุฒิสภาอ่านพระบรมราชโองการครับ
พระบรมราชโองการประกาศ แต่งตั้งประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า ตามที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ เป็นประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ตามประกาศลงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้น ต่อมาพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ ได้พ้นจากตำแหน่งประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เนื่องจากมีอายุครบ เจ็ดสิบ ปีบริบูรณ์ เป็นเหตุให้ตำแหน่งว่างลง บัดนี้กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติที่มีอยู่จำนวน เจ็ด คน ได้ประชุมและเลือกกันเองให้คนหนึ่งเป็นประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแล้ว อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สองร้อยสามสิบสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ประกอบมาตรา สิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งนายสุชาติตระกูลเกษมสุข เป็นประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ สิบ ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ มงคลสุรสัจจะ ประธานวุฒิสภา
ขอบคุณครับเชิญนั่งครับ